สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับหมอฮักอีกเช่นเคยนะครับในเรื่องของการเช็คดวงรายวันด่วนๆวันนี้เป็นการเช็คดวงรายวันประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันพุธนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมนะครับกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับและก็อย่าลืมใส่กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเวลาหมอฮักได้ลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้มีโอกาสเข้ามารับชมรับฟังด้วยกันนะครับ ขอความกรุณาท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับช่วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยเพราะว่าการพยากรณ์นะครับเป็นการพูดในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงไปที่ท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะมีความผิดพลาดหรือไม่ถูกต้องก็เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงตามราศีต่างๆนะครับตอนนี้หมอฮักก็ได้ทำคลิปราศีต่างๆนะครับ ลงไว้ที่ทางด้านล่างของคลิปนี้นะครับมีลิงก์เอามาวางไว้นะครับท่านที่จะดูจะชมก็แวบเข้าไปดูตามราศีเกิดของท่านนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ครบทุกราศีนะครับแต่ว่าหมอฮักก็จะพยายามทำคลิปตามราศีต่างๆออกมาให้ครบนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันต่างๆนะครับเป็นอย่างไรมาดูมาชมกันได้เลยนะครับ เราเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับการงานสถานะมีความมั่นคงสังคมทุกอย่างดีพร้อมนะครับการงานการเงินอยู่ในส่วนที่ดีครอบครัวก็เป็นปึกแผ่นแน่นหนานะครับสำหรับคนที่เป็นหลักเป็นฐานมีครอบครัวอยู่แล้วมีกิจการงานเป็นสถานะของผู้เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะมีความมั่นคงต่อไปในภายหน้านะครับวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรท่านก็จะได้รับผลประโยชน์ผลประกอบการในทางที่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับในหลายคนที่กำลังรออะไรเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับรอคำสั่งรอการเปลี่ยนแปลงสมัครงานไว้หรือว่า รอความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะครับ ช่วงนี้นะครับท่านจะได้รับข่าวที่ดีนะครับมีข่าวดีๆเข้ามาถึงท่านนะครับว่าท่านมีโอกาสได้รับผลที่ดีขึ้นในทิศทางที่ท่านมุ่งหวังมีความปรารถนานะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสรุปสั้นๆว่าในช่วงวันนี้นะครับดวงดีเกี่ยวกับการงานนะครับและก็มีข่าวสารดีๆเข้ามาถึงชีวิตนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆส่วนมากแล้วเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับแต่ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ยังมีความผิดหวังอยู่บางด้านบางอย่างอยู่นะครับก็อาจจะอยู่ในภวังค์ของความคิดที่ยังไม่สามารถหลุดพ้นไปได้นะครับหมอฮักก็อยากจะบอกไว้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องจิตใจนะครับจิตใจหม่นหมองเศร้าหมองก็ดูตามสภาพนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ท่านที่รอคอยอะไรอยู่ในช่วงเวลานี้ก็จะเห็น ทิศทางของการรอคอยนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คนที่รอคอยเกี่ยวกับการงานนะครับหรือว่าการเงินอะไรต่างๆที่มันย่ำแย่หรือว่ามันไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่มันมีปัญหาหรือมีอุปสรรคในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับช่วงเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเปิดทางให้ท่านได้มองเห็นเส้นทางเดินนะครับก็มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเรื่องของความรักนะครับก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับอ่ะมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้พอดีนะครับปมของการคบหากับ คนอื่นๆนะครับให้ดูกันไว้นิดหนึ่งนะครับคนบางคนที่เข้ามาทักทายพูดจาหรือว่าทอดสะพานนะครับให้ท่านเดินเข้าไปหาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการคบกันที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับมีการคบซ้อนนะครับก็มีการคบเพื่อเกิดความสับสนในอนาคตนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้ดูนะครับให้พิจารณาก่อนที่จะร่วมมือกับใครคบกับใครก็ดูชัดๆนะครับดูให้แน่ใจซะก่อนว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรตามมาหรือไม่นะครับเรื่องอาชีพนะครับในช่วงเวลานี้คนเกิดวันจันทร์นะครับมีโอกาสที่จะ รู้จักคนที่ประกอบอาชีพใน รูปแบบสีเทาๆนิดหนึ่งนะครับคือไม่โปร่งใสทั้งหมดนะครับอาจจะคลุมเครือปิดบังบางส่วนซ่อนเร้นอยู่บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับใช้สติปัญญาของท่านในการที่จะทำความรู้จักหรือว่าจะก้าวเดินไปสู่จุดไหนนะครับให้ระมัดระวังนิดนึงก่อนทำสัญญาก่อนเจรจาตกลงอะไรกับใครนะครับก็ให้ใช้สติปัญญาของท่านในการที่จะไตร่ตรองให้ชัดๆก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะไม่เกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับ สรุปพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับการคบหาสมาคมกับคนนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับถ้าเผื่อว่าพลาดขึ้นมาท่านจะเสียใจในภายหลังนะครับแนวโน้มโอกาสที่ท่านจะได้พบสิ่งดีๆก็ยังมีอยู่นะครับการเงินการงานยังมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับยกเว้นเรื่องการทำความรู้จักกับผู้คนนะครับให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ คนเกิดวันอังคารนะครับวันนี้นะครับใครที่รอเกี่ยวกับการงานอยู่นะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ความคาดหวังหลายๆอย่างนะครับการรอคอยที่ท่านคาดหวังตั้งอกตั้งใจรอนะครับวันนี้จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ดีนะครับจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับอนาคตเริ่มมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่กำลังสอบแข่งขันเพื่อที่จะบรรจุเข้าทำงานใหม่สอบแข่งขันเพื่อที่จะไปเรียนต่อนะครับมีโอกาสที่จะได้รับผลในทางที่ดีเช่นเดียวกันนะครับคนที่รอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับช่วงเวลานี้ความรักก็เริ่มที่จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นให้ประจักษ์นะครับก็สุดแท้แต่ท่านว่าจะเลือกจะพิจารณาจะจัดสรรตัวเองอย่างไรนะครับจะมองไปข้างหน้าด้วยรูปแบบไหนนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับคือการเดินทางนะครับคนที่เกิดในวันอังคารมีแนวโน้มที่ท่านจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะครับส่วนหนึ่งก็เดินทางเพราะการทำงานประการต่อมาก็คือเรื่องของการศึกษานะครับผลของการเดินทางจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานนะครับก็ดูดูเอานะครับ ส่วนประการสุดท้ายนะครับช่วงนี้ได้หลายคนก็อาจจะต้องใช้ สติปัญญาพิจารณาเรื่องราวของชีวิตให้มากขึ้นนะครับเหตุบางอย่างผลบางอย่างนะครับมีกระทบต่อชีวิตของท่านนะครับใช้หลักทางศาสนาเข้ามาพิจารณาให้ดีดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการอยากจะพักนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาอายุมากขึ้นมานะครับก็พักผ่อนอยู่ตามวัดตามวาศาสนานะครับสันโดษสวดมนต์ภาวนานะครับใช้แสงสว่างทางศาสนาเป็นเครื่องนำทางของชีวิตก็จะเป็นผลดีทำให้ลดความว้าวุ่นกระวนกระวายลงไปได้นะครับ สรุปพี่น้องที่เกิดในวันอังคารการงานดีนะครับสิ่งที่รอคอยต่างๆนั้นเริ่มปรากฏผลในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานมีการเดินทางไป ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศความสำเร็จรอคอยอยู่เบื้องหน้าความรักก็ค่อยๆเริ่มเติบโตขึ้นนะครับบางท่านก็อาจจะต้องใช้หลักทางศาสนามาบำบัดเยียวยาจิตใจให้ลดความว้าวุ่นลงก็เป็นไปได้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับดวงของคนที่เกิดวันอังคารครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ คนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้การงานได้หลายอย่างนะครับก็เริ่มต้นนับหนึ่งมีแนวโน้มที่ท่านอยากจะทำกิจการใหม่เปิดสาขาใหม่เปิดร้านค้าใหม่นะครับวางรากฐานของการงานใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการงานนะครับส่วนประการต่อมาครับคือเรื่องของการขัดแย้งนะครับการงานที่ท่านอาจจะทำลงไปก็อาจจะมีปัญหามีปมมีความขัดแย้งมีการทะเลาะมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับฝากไว้เป็นข้อเตือนใจสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับงานได้หลายอย่างเพิ่งจะลงมือทำแต่ก็เกิดปมปัญหาขึ้นมาก็ต้องแก้ไขไปตามจังหวะและโอกาสลดการกระทบกระทั่งลดความเสียดสีหรือว่าลดความ บาดหมางซึ่งกันและกันก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับส่วนประการต่อมานะครับคือเรื่องของการคบหาและบุคลิกภาพของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้หลายคนอาจจะอยู่ในการคบหาในแง่มุมที่พิเศษนะครับด้วยบุคลิกของท่านนะครับต่อหน้าคนอื่นอาจจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงแต่เวลาอยู่รับหลังคนอื่นหรือว่าอยู่กับตัวเองก็อาจจะหม่นเศร้ามีความเครียดมีความทุกข์มีความวิตกกังวลในใจอันนี้เป็นบุคลิกพิเศษพิเศษในวันนี้นะครับมีลักษณะของการคบกับคนแล้วก็ไม่สมใจเท่าไหร่นักมีการคบที่ซ้อนๆกันอยู่นะครับ ซ่อนเร้นปิดบังบางเรื่องบางราวก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับชีวิตจะดีขึ้นถ้าเผื่อว่าท่านเข้าใจทิศทางดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับการเลือกคบหากับคนการวางตัวเองในลักษณะแบบไหนจึงจะดีที่สุดก็จะทำให้ท่านนั้นนะครับสามารถที่จะผ่านพ้นสภาวะความไม่ถูกต้องไปได้นะครับสรุปการงานมีการเริ่มต้นและก็มีผลกระทบนะครับท่านให้ใช้ความระมัดระวังในการแก้ไขตามสภาวะตามเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงความรักมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับคุณจะได้พบเจอรู้จักทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกับคนที่คุณรักคุณชอบพอนะครับคุณที่คาดหวังว่าจะ รู้จักและก็ใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตนะครับ คือเรื่องของความรักมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับความรักนะครับพี่น้องที่เกิดวันพฤหัสบดีประการต่อมานะครับการทำงานนะครับชีวิตคือการผจญภัยการเดินหน้าต่อไปยังท้อถอยไม่ได้ยังหยุดไม่ได้นะครับชีวิตของคนนั้นโดยเฉพาะ ผู้ชายสุภาพบุรุษเป็นนักสู้ต่อสู้นะครับจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้งอมืองอเท้ารออย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเดินหน้าต่อไปมีปัญหาต่างๆวันนี้แก้ไขก็ต้องจัดการนะครับเพราะว่าอนาคตของคุณนั้นยังรอคอยมีความสดใสรออยู่เบื้องหน้านะครับต้องผ่านพ้นการทำงานหนักพอสมควรจึงจะพบสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับอนาคตสรุปลงตรงที่ความสมบูรณ์พูนสุขชีวิตก็เดินหน้าต่อไปมีความสำเร็จรอคอยอยู่ในอนาคตการเงินการงานและก็สิ่งที่ดีนะครับความหวังความรักทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีอ่ะดวงดีการงานดีความรักสดใสอ่ะแต่ต่อสู้นะครับเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปในชีวิตครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงดีเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะครับความสำเร็จความสมหวังสิ่งต่างๆที่ท่านรอคอยนะครับวันนี้จะประจักษ์ผลแก่ใจนะครับความรักดีมากวันนี้หลายๆคนก็เปิดประตูวิวาห์เปิดประตูแห่งความสุขนะครับทำชีวิตให้มีความสดใสร่าเริงมีความสมหวังต่อกันนะครับอันนี้เรื่องของความสมหวังความสมหวังนั้นเกิดมาจากการงานด้วยก็เป็นไปได้ทุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงที่ดีนะครับ มาว่าเรื่องการเงินนะครับวันนี้การเงินคนที่เกิดในวันศุกร์การเงินโอกาสที่ท่านจะได้รับเงิน เป็นมาอย่างไม่คาดคิดนะครับจู่ๆก็สถานการณ์ทางการเงินก็จะดีขึ้นแบบคุณเองก็คิดไม่ถึงนะครับมีโอกาสมีโชคทางการเงินสูงมากลงทุนอะไรก็จะได้รับผลกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับค้าขายหรือว่าจะทำธุรกิจทำอะไรช่วงนี้ดีมากๆจะมีโอกาสในทางการเงินสูงนะครับความรักต่างๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆการเงินดีทุกอย่างวันนี้พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับสรุปว่าดีและก็ดีนะครับเฮงการเงินดีนะครับทุกอย่างเป็นไปได้อย่างดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับวันนี้อ่ะขอบอกก่อนนะครับจิตใจต้องเข้มแข็งกล้าหาญอดทนนะครับทุกอย่างอาจจะไม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้ท่านมีสติมั่นคงไว้ก่อนจะเป็นดีที่สุดนะครับมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาในสิ่งที่คุณไม่ปรารถนาจะเป็นอะไรซึ่งหมอฮักก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาและก็บอกได้นะครับจู่ๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปุบปับหักเหวิถีชีวิตก็คือเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับสิ่งที่จะทำได้ก็คือว่าท่านต้องมีจิตใจมั่นคงกล้าหาญและอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับถามว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหนนะครับหมอฮักขอตอบว่าขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นบางทีนะครับอาจจะนำผลไปสู่ความเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะครับจังหวะของการเกิดขึ้นนั้นอาจจะ เกิดขึ้นมารวดเร็วโดยที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจมาก่อนเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้มีสติรับรู้ติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์ต่างๆให้ทันนะครับแล้วคุณจะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยไม่หวั่นไหวนะครับ ประการต่อมานะครับคือการสื่อสารกับคนอื่นคุณอาจมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นมากขึ้นนะครับทางโลกออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรก็ว่าไปนะครับมีโอกาสที่ท่านจะเปิดร้านค้าค้าขายในทางออนไลน์มากขึ้นและมีโอกาสที่ท่านจะได้พบปะคนรักคนเข้าใจกันแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะครับเป็นคนต่างชาติต่างภาษามากขึ้นนะครับ นี่คือดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับสรุปให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับโปรดระวังการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับถ้าเผื่อว่าท่านมีจิตใจมั่นคงนะครับรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้แล้วทุกอย่างก็จะไปได้ดีนะครับโอกาสที่คุณจะได้สื่อสารกับโลกภายนอกมากขึ้นติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษามากขึ้นนะครับการค้าขายในเรื่องของออนไลน์เปิดร้านค้าต่างๆเหล่านี้กำลังไปได้สวยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็ได้คุยเกี่ยวกับดวงของพี่น้องมาครบทุกวันเกิดนะครับเป็นอย่างไรบ้างเนาะถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรนะครับก็ขอให้นำส่วนที่ดีไปปรับใช้กับชีวิตนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับก็แอดไลน์เข้ามาจากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ hugdo นะครับวันนี้หมอฮักขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีความสมหวังทุกๆอย่างทุกๆประการนะครับการเงินดีการงานมั่นคงความรักสดใสขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ